สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยก็จะมาทำยำฝักเพกานะคะ ฝักเพกาหรือเรียกอีกอย่างว่า ฝักลิ้นไม้นะคะ เรียกได้หลายอย่างนะคะ ตามพื้นภาค แต่ละภาคจังหวัดจะเรียกนะคะ ฝักอันนี้นะคะจะมีรสชาติขมนะคะ ขมอมขมอมหวานนะคะ ผักตัวนี้ก็จะมีเนื้อหมูสามชั้นนะคะยุ้ยใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นนี่ก็ นำไปย่างนะคะ แต่วันนี้นะคะยุ้ยจะใช้เป็นหม้ออบนะคะยุ้ยจะอบหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องนะคะ เครื่องก็มีไม่เยอะนะคะ จะเป็นพริกสดนะคะพริกสดนี่ก็เป็นพริกสดที่ปลูกเองที่บ้านนะคะ มีรอยมดรอยแมลงแทะนะคะ แล้วก็จะมี ผักชีนะคะ ต้นผักชีนะคะ แล้วก็ใบหอม อันนี้จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ก็เป็นต้นหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ เครื่องก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะไปอบหมูนะคะ แล้วก็เราก็จะไป เผาหรือปิ้งฝักเพกาให้สุกก่อนนะคะ นี่ก็เป็นฝักเพกานะคะยุ้ยก็ได้ไปเผาไฟมานะคะ นี่นะคะ เผาไฟให้มัน สุกเปลือกของเขาสุกข้างนอก พอข้างนอกสุกๆนะคะ ถ้าเผาไฟนะคะ เขาจะหอมนะคะ แล้วก็จะไปยำอร่อยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะเอาฝักเพกาไปล้างน้ำแล้วก็แกะลอก กาบดำๆอย่างนี้ออกก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะล้างน้ำนะคะ เวลาล้างน้ำนะคะ เราก็เอาแช่น้ำเลยนะคะ จะออกง่ายๆ คราบดำๆนี่ ข้างนอกเขาก็จะออกง่ายๆเลยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอามาแช่น้ำนะคะ เขาก็จะออกยากนะคะ เราต้องมาแช่น้ำ เขาก็จะออกอย่างนี้นะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วนะคะ ฝักเพกาที่ยุ้ยไปทำความสะอาดล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ยุ้ยก็จะมาหั่นนะคะ ยุ้ยก็จะซอยนะคะ ตรงปลายก็ทิ้งไปนะคะ ก็จะหั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะซอยพร้อมกันเลย สองอันนะคะ บางๆนะคะ หรือว่าใครชอบชิ้นหนาก็ซอยหนาได้ แต่ว่ายุ้ยชอบชิ้นบางๆนะคะ เพราะเวลาเอาไปยำนะคะ มันจะเข้าเครื่องดีนะคะ แล้วก็ลดความขมของเพกาลงด้วยนะคะ วิธีซอยก็มีส่วนนะคะ วันนี้ยุ้ยจะทำแค่จานเดียวนะคะ เพราะว่ายุ้ยกินคนเดียวนะคะ เพราะคนที่นี่เขาไม่กินกันนะคะ ชอบใครชอบมันนะคะ อาหารนะคะ แต่ละภาคก็ชอบไม่เหมือนกัน ฝักเพกานะคะ เขาก็จะทำได้หลายเมนู ก็กินกับลาบก็ได้ ลาบหมูลาบเนื้อ บางคนเขาเอาไปคั้นน้ำเกลือนะคะ แต่ว่ายุ้ยไม่คั้นนะคะ เพราะว่ายุ้ยจะให้มันมีความขมของเพกาอยู่ด้วยนะคะ เราจะได้รสชาติของเขาเต็มๆนะคะ ก็จะหั่นหอมแดงนะคะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ยุ้ยชอบกินนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ใครชอบกระเทียมอะไรก็ใช้กระเทียมนั้นได้นะคะ ก็จะหั่นบางๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเข้า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพริกสดนะคะ พริกสด ใครจะใช้เป็นพริกสดอะไรก็ได้นะคะ ตามชอบเลย จะเป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้ อันนี้ยุ้ยใช้เป็นพริกอันนี้นะคะ ไปก็จะเป็นต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ผักชีอันนี้นะคะ ผักชีไทยนะคะ ยุ้ยก็จะซอยพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ซอยฝอยๆอย่างนี้นะคะ เหมือนเราใส่ลาบนะคะ หั่นประมาณนี้ นี่ก็เป็นมะนาวนะคะ เป็นมะนาวแป้นนะคะ หั่นเตรียมไว้ นี่ก็จะเป็นเนื้อหมูที่ยุ้ยจะใส่นะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ยุ้ยยำแค่หนึ่งจานนะคะ ทุกอย่างก็คือจะพอดีนะคะ จะไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ อย่างหมูนะคะ ยุ้ยก็จะใช้แค่นิดเดียวนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้หมูเป็นโลหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าฝักเพกาเขาแค่ฝักเดียวนะคะ ถ้าเราใส่ส่วนผสมไม่เท่ากัน เรากะไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะทำให้ไม่อร่อยได้นะคะ อันนี้ก็มันร้อนนะคะ ยุ้ยก็เลยต้องใช้ ก็จะเป็นหมูอย่างนี้นะคะ หมูอบมานะคะ ประมาณนี้นะคะ หมูนะคะ ใครจะปรุงรสก็ได้ ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนที่ยุ้ยจะยำแล้วนะคะ ใส่ฝักเพกาลงไปนะคะ ตามด้วยหมูย่างลงไป แล้วก็พริก เผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ส่วนผสมยุ้ยก็กะไว้พอดีนะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะ ก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมก็ใส่ไปก่อนนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ นี่ก็คือการยำนะคะ ยำฝักเพกาใส่หมูย่างนะคะ เมนูโปรดของยุ้ยเองนะคะ เพราะว่ายุ้ยชอบรสชาติขมของฝักเพกานะคะ ผงปรุงรสใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็ใส่ลงไป ตามด้วยมะนาว ก็คนให้เข้ากันอีกทีนะคะ น่ากินมาก ยำฝักเพกาใส่หมูย่าง แล้วก็จะชิมนะคะ ทีนี้ก็จะชิมนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ฝักเพกาน่าจะน้อยเกินไปนะคะ ต้องเพิ่มมะนาวนะคะ เพราะยังไม่จี๊ดจ๊าดพอนะคะ ต้องจี๊ดจ๊าด ก็น้ำปลาสักหน่อย คราวนี้แหละ อร่อย อร่อยแน่นอน ให้ดูใกล้ๆ นี่ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะชิมอีกรอบหนึ่งก่อน ก็จะตักใส่ถาดนะคะ ก็จะใส่ผัก แล้วก็เพิ่มแคบหมูนะคะ ที่เราทอดเสร็จใหม่ๆนะคะ